รูปธรรมของการช่วยเหลือน้ำท่วมเนี่ยครับ เอาจริงๆมันก็หนีไม่พ้นงบประมาณหรอกนะครับ เพราะงั้นคนที่ลงไปก็ต้องมีงบประมาณลงไปด้วย ข้าวสารอาหารแห้งเป็นเรื่องจำเป็นนะครับ ของกินของใช้ นะฮะ ผมเองก็เคยเป็นผู้ประสบเหตุใน พื้นที่น้ำท่วมเนี่ยมาสมัยเด็กๆหลายครั้งนะครับ สิ่งที่เราต้องการนะครับ คนต้องการนะครับ ก็ก็หนีไม่พ้นเรื่องพวกนี้ ยาสีฟันสบู่นะครับ ข้าวสารอาหารแห้งของกินขนมนมเนย ถ้ามีให้เด็กๆด้วยก็จะดีนะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับ การที่ มีคนลงไปช่วยอย่างคุณพิธาเนี่ยต้องถามคุณพิธาว่าคุณพิธามีงบอะไรลงไป คุณพิธามีหน้าที่เกี่ยวข้องอะไรลงไปนะครับ หรือว่าแค่ไปให้กำลังใจ ฐานเสียงของตัวเองนะครับ ก็เราก็จะเห็นวิธีการการเดินเกมทางการเมืองมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ก็คือต้องหล่อเลี้ยงกระแสไปเรื่อยๆ เราจะเห็นแต่ว่าบางทีมันก็เป็นเรื่องที่เรารู้สึกกระอักกระอ่วนใจนะครับ คนที่เขาทำงานจริงๆ งกงกงกแหละมันไม่ไม่ได้พื้นที่สื่ออะไรเลยนะครับ แต่ว่าสื่อกลับไปให้พื้นที่คนที่ไปถ่ายรูป นะมันก็เป็นเรื่องจริง วันวันนี้สื่อเองเนี่ยจะต้องตั้งคำถามกับตัวเองบ้างไหมว่าเฮ้ยคุณ ให้พื้นที่กับคนที่คุณชื่นชม หรือว่าคนที่เขาเอาเงินมาจ่ายจ่ายให้กับสื่อ หรือว่าซื้อหุ้นสื่อไปเนี่ยนะครับ แล้วคนที่ทำงานจริงๆอ่ะเขาเอาพื้นที่ตรงไหนในการมี มีที่ยืนนะฮะในการทำงาน โอเคแหละเขาอาจจะไม่ต้องการ ภาพลักษณ์แต่อย่างน้อยที่สุดอ่ะ สังคมมันก็ควรจะได้เห็นอะไรที่มันเป็นข้อเท็จจริงบ้างนะครับ ก็อยากจะวอนสื่อให้ช่วย นะครับ ทำอะไรที่มัน ดูมัน มันเป็นไปตามครรลอง บ้าง